หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
15 ธันวาคม 2564 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 4.81 นะครับ อยู่ที่ 1630.64 กำลัง rebound กลับนะ แต่ว่าช่วงเช้านี้ก็หล่นไปเยอะเนื่องจากข่าว ไวรัสโควิดเข้าเอเชียนะครับ แนวรับของ เซ็ตจะอยู่ที่ 1624.06 ครับ ตรงนี้นะ แนวต้านจะอยู่ที่เดิมก็คือ 1658.60 ตัวที่ 1 เอากลับไป time frame 15 นาทีก่อนครับ ตัวที่ 1 นะ TKN
TKN ราคา 7 บาท 55 สตางค์ วันนี้บวก 25 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดยัง sideway นะ ก็ sideway down ด้วย แล้วก็เริ่มมาดันตัวช่วงอ้าวคนละวันนะลูก ขออภัยครับ เปิดตลาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวขึ้นไปสูงสุดที่8บาท20 สตางค์ จากนั้นก็ยืนระยะไม่ไหวก็หล่นลงมา ต่ำสุดที่7บาท45นะครับ แล้วกลับขึ้นไปปิดที่7บาท55ครับสำหรับ TKN ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า แบบนี้ก็น่าจะยืนระยะที่ 7.55 ให้ได้ก่อนนะ ถ้ายืนไม่ได้ก็หล่นนะครับสำหรับ TKN แต่ว่าเขาเป็นเทรนอะไรครับ
TKN เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่าย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 865 ล้านบาทค่ะ
เท่าแก่น้อยป่ะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แนวรับ7บาท42 สตางค์ครับ แนวต้าน7บาท72 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น7บาท90 สตางค์สำหรับ TKN ตัวต่อไป TPS วันนี้บวกเยอะนะเนี่ย
TPS ราคา 2 บาท 98 สตางค์ วันนี้บวก 40 สตางค์ค่ะ
40 สตางค์ยังมาใช่ไหม
ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็เริ่มดันตัวขึ้นไปสูงสุดรอบแรกที่2บาท92ครับ จากนั้นก็สะสมแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท16 สตางค์แล้วหล่นลงมาครับ ยืนระยะไม่ไหว หล่นลงมาที่2บาท92แล้วกลับขึ้นไปปิดที่2บาท98ไปดูราย1นาทีครับ จะเห็นว่า แบบนี้ก็น่าจะยืนระยะที่ 2.98 ให้ได้ก่อนนะครับ แต่ว่าต้องดูวอลลุ่มว่าเยอะไหม
TPS เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ จำหน่ายผลิตภัณฑ์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 495 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ2บาท87 สตางค์ครับ แนวต้าน3บาท16 สตางค์ ตัวต่อไป ETC
ETC ราคา 3.48 บาท วันนี้บวก 14 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนบายแล้วนะ ใช่
ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะเป็นวันเมื่อวานนี้ครับเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดรอบแรกที่3บาท40รอบที่2ที่3บาท42ครับ รอบต่อมาเป็น3บาท48แล้วดูแท่งเขาเก็บนะครับสำหรับ ETC ไปดูราย1นาทีครับ มีแท่งเขียวเข้าเก็บสลับกับแท่งแดงก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมสำหรับ ETC
ETC เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 431 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ3บาท34สตางค์แนวต้าน3บาท60สตางค์ครับ ตัวต่อไป GJS
GJS ราคา 56 สตางค์
หุ้นเหล็ก
วันนี้บวก 4 สตางค์ค่ะ
บวก4สตางค์นี่ถือว่าเยอะนะสำหรับ GJS นะ
ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้นะ เซียน GJS นี่ลูกเลยใช่ไหม
ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ดันขึ้นไปสูงสุดที่56สตางค์ครับจากนั้นก็หล่นลงมาสะสมครับสะสมตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะ56สตางค์ตรงนี้นะเพราะว่าดัน 2-3 ครั้งแล้วไม่ผ่าน ไปดูราย1นาทีครับ จะเห็นว่ามีแท่งเล็กๆเข้าเก็บนะตรงนี้นะแท่งเขียวๆเข้าเก็บนะครับก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมฝากไปดูวอลลุ่มเขาด้วยนะครับ
GJS เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น
เยอะมาก
เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตเหล็กแน่นรีดร้อน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 394 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ40สตางค์ครับแนวต้าน47สตางค์สั้นๆนะ แล้วก็ถ้าทะลุได้จะเป็น51สตางค์ครับ ตัวต่อไป U
U ราคา 2.28 บาท วันนี้บวก 8 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาด หล่นก่อนนะหล่นลงมาที่2บาท16นะครับจากนั้นก็เริ่มสะสมแล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่2บาท30ยืนระยะไม่ไหวก็หล่นลงมาที่2บาท28แต่ว่าแท่งเข้าเก็บตรงนี้น่าสนใจครับสำหรับ U ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บแต่ว่าเทขายออกท้ายตลาดก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับ U
U เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการให้เช่า ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 357 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ2บาท21สตางค์ครับแนวต้าน2บาท32สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท36สตางค์สั้นๆง่ายๆนะครับสไตล์หุ้นซิ่งดีฤทัยตัวต่อไป JSP
JSP ราคา 63 สตางค์ วันนี้บวก 4 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว JSP ก็เริ่มสะสมแล้วก็เดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ 69 สตางค์ จากนั้นก็หล่นลงมาเทขายนะครับที่ 59 สตางค์ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่ 63 สตางค์ครับ ไปดูราย1นาทีของ JSP จะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บตรงช่วงนี้นะ มากกว่า แล้วก็ถือทำให้ JSP ปิดกระโดดนิดนึงนะคะ
ค่ะ JSP เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวราบ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 332 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 59 สตางค์ครับ แนวต้าน 69 สตางค์สำหรับ JSP ตัวต่อไป เจล
เจล ราคา 44 สตางค์ วันนี้บวก 6 สตางค์ค่ะ
บวก 6 สตางค์ถือว่าเยอะมากนะสำหรับเจลนะ เพราะว่าเจลจะเป็นดันไม่เกิน 2 3 2 สตางค์ 3 สตางค์ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 44 สตางค์ จากนั้นก็สะสมเพื่อยืนระยะแล้วยืนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญ ไป ตรงนี้น่าจะน่าลุ้นนะสำหรับเจลนะครับ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่า 4-5 แท่งสุดท้ายตรงนี้ทำให้เจลปิดกระโดดนะครับ
เจล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตวัสดุก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 152 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 40 สตางค์ครับ แนวต้าน 47 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 51 สตางค์ ตัวต่อไป FVC
FVC ราคา 1 บาท 28 สตางค์ วันนี้บวก 13 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ FVC ก็เริ่มเดินทางเลย ย่อนิดนึงนะ ย่อแท่งเดียวนะ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท29 สตางค์ แล้วหล่นลงมาปิดที่1บาท28ครับ ไปดูราย1นาที แท่งเขียวตรงนี้ ถือว่าปิดกระโดดนะ แต่ว่าพ่อดูแล้วว่า FVC น่าจะบวกเยอะนะ FVC บวก13 สตางค์นี่ถือว่าเยอะนะครับ ก็เสี่ยงหล่นเหมือนกันนะครับสำหรับ FVC
FVC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ ระบบบำบัดน้ำ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 149 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท22 สตางค์ แนวต้าน1บาท30 สตางค์ครับ ถ้าทะลุ1บาท30 สตางค์ได้ ขอตีว่าเป็น all time high นะครับ เพราะว่า แนวต้านเดิมเขาจะอยู่ปี 18 ซึ่งมันนานมาก ระบบธุรกิจมันก็จะพัฒนาขึ้นนะ ตัวต่อไป อะไรลูก AKR
AKR ราคา 1 บาท 14 สตางค์ วันนี้บวก 5 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว AKR ก็เริ่มสะสมเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่1บาท15 สตางค์แล้วหล่นลงมาทิ้งไส้ยาวเลย โอ้ น่ากลัวนะเนี่ย แต่ว่าแท่งเข้าเก็บตรงนี้ก็น่าลุ้นนะครับ ไปดูราย1นาทีดีกว่า จะเห็นว่าสุดท้ายนี่ทำเนี่ย ตรงนี้ทำให้ AKR ปิดกระโดดครับ
AKR เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและซ่อมแซมหม้อแปลงไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 114 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท10 สตางค์ครับ แนวต้าน1บาท17 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท23 สตางค์ ตัวต่อไป ดีคอน
ดีคอน ราคา 61 สตางค์ วันนี้บวก 4 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วดีคอนก็เริ่มขยับ ดีคอนเป็นหุ้นไม่ซิ่งนะ เป็นหุ้นค่อยๆขยับขึ้นขยับลงนะลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้หุ้นก่อสร้างเหมือนจะมานะ ดันขึ้นไปสูงสุดที่62 สตางค์ครับ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่61 สตางค์ ลูกเคยเล่นตัวนี้ป่ะ ดีคอน
เหมือนจะเคยครั้งหนึ่ง
เหมือนจะเคยครั้งหนึ่ง ปิดไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บนิดนึงนะครับ ก็ ลุ้นว่าจะไปต่อไหมสำหรับดีคอนครับ
ดีคอน เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายแผ่นพื้นและเสาเข็ม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 103 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ57 สตางค์ครับ แนวต้าน64 สตางค์สำหรับดีคอน ตัวต่อไปเจนโก้
เจนโก้ ราคา 1 บาท 1 สตางค์ วันนี้บวก 7 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดมาหล่นก่อนนะ หล่นลงมาที่93 สตางค์ แล้วก็ สะสมครับ เริ่มเดินทาง ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท2 สตางค์แล้วก็หล่นลงมาปิดที่1บาท1 สตางค์ครับ ไปดูราย1นาทีของเจนโก้จะเห็นว่ามีแท่งใหญ่เข้าเก็บ แล้วก็มี2แท่งขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายเวลา 16:36 น.ครับ ซื้อเข้ามาก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะสำหรับเจนโก้ครับ
เจนโก้ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ บำบัดและกำจัดกากอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 99 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ96 สตางค์ครับ แนวต้าน1บาท4 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท9 สตางค์ครับ ตั้งช่วงนี้หุ้น เกี่ยวกับน้ำบำบัดน้ำเสียมีตัวนี้เนาะ มันจะมีอีกตัว BWG
มันติด cash balance
ที่มันติด cash balance นะ ตัวต่อไป พอร์ต PORT
พอร์ต ราคา 2 บาท 60 สตางค์ วันนี้บวก 8 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะที่2.48 บาทครับจากนั้นก็เริ่มเดินทางดันขึ้นไปสูงสุดที่2.70 บาทยืนระยะไม่ไหวก็หล่นลงมาครับหล่นลงมาที่2.58 บาทแล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่2.60 บาท ไปดูราย1นาทีของพอร์ตครับ จะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บนะไล่ตั้งแต่ 15:31 น.ครับเขียวมีแดงอยู่แท่งเดียวแล้วก็มาเทขายออกท้ายตลาดตรงนี้ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับพอร์ต
ลืมหาข้อมูล
ว่าไงคะ
ลืมหาข้อมูล
แม่ พอร์ตเป็นหุ้นเกี่ยวกับท่าเรือ เพราะว่ามันพอร์ตไง อันนี้พ่อจำได้เพราะเคยเล่นอยู่ตัวนี้
โอเค
แต่ว่าเหมือนจะมี warrant เขาติดด้วยแต่ว่า ลูกไม่ได้เอาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีแค่สัญญาณใช่ไหมพอร์ต warrant หนึ่ง
พอร์ต warrant 1
ครับ
ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับหุ้นติดสแกน warrant ก็คือเซ็น warrant 5
เซ็น warrant 5 ราคา 1 บาท 13 สตางค์ วันนี้บวก 6 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1.16 บาท สตางค์แล้วก็หล่นลงมาปิดที่1.13 บาท สตางค์ครับ ไปดูราย1นาทีของเซ็น warrant 5ไปดูแม่เขาด้วยนะครับ มีแท่งเขียวเข้าเก็บสลับกับแท่งแดงนะครับแบบนี้ก็ น่าจะยืนระยะตรงนี้ให้ได้แต่ว่าปิดกระโดดนิดนึงนะสำหรับเซ็น warrant 5นะ
เซ็น warrant 5 มี value รายเดย์อยู่ที่ 14 ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
มีหุ้น 4 ตัวที่
เดี๋ยวพ่อยังไม่ได้พูดแนวรับแนวต้านเลย แนวรับ1.9 บาท สตางค์แนวต้าน1.17 บาท สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น1.26 บาท สตางค์แต่ผมว่าน่าจะยากนะ ต่อลูก
มีหุ้นติดสแกนเรา 4 ตัว แต่ว่าไม่ได้เอาลงเพราะว่ามันบวกเยอะเกิน
ก็คือ
ก็คือทีม TRC
ติด cash balance
โมโน แล้วก็
โมโนทีหนึ่ง เพลิน
เพลิน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันแพงเกินก็คือ
แล้วก็
TOG
ครับ
มีข่าวหุ้นติด Cash Balance 1 ตัวก็คือ BWG ขึ้น T2 จะหลุดวันที่
ขึ้นไป จะหลุดแค่
21 มกราคมค่ะ
มกราคมนะ
มกราคม
ครับวันนี้เราพลาดวันนี้คุณลูกพลาดพอร์ตนะ ตรวจสอบด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผ่านไปแล้วก็ฉันมั่นใจไม่ย้อนกลับมาต้องรอบคอบกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับหุ้นซิ่งดีฤทัยครับคัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด10นาทีแรกครับช่วงบ่ายในกลุ่มไลน์เราจะมีสแกนบ่ายให้ด้วยนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ